ใครที่เป็นรอยดำสิวนะครับ จะต้องมาฟังคลิปนี้เลยนะ เวลาที่ เราเป็นสิวใช่ไหมครับ เวลาที่สิวหายแล้วอ่ะ มันก็มักจะทิ้งรอยดำไว้นะครับนะ บางคนเรียกว่าแผลเป็นนะ แต่ว่าการพูดว่าแผลเป็นเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับ แผลเป็นเนี่ยใช้กับลักษณะแผลที่เป็นลักษณะนูนๆขึ้นมาเท่านั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรอยดำจากสิวนะ จะต้องเรียกว่ารอยดำนะ ภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า post inflammatory นะครับ hyperpigmentation นะครับ post inflam ก็คือ
いいね押してもらうための
การอักเสบนะครับอาการ
じゃない。
post inflam แปลว่าหลังการอักเสบนะครับ
でも自分らしく
แล้วก็ hyperpigmentation นะ แปลว่าสีที่มันเข้มมากผิดปกตินะ ทีนี้เวลาเป็นรอยดำนะ คนก็จะสงสัยว่า เอ๊ะ มันต้องใช้อะไรมันถึงจะหายใช่ไหมแล้วก็จากที่หมอเรียนมานะล่าสุดที่หมอเรียนมานะครับ ล่าสุดของหมอนะ ไม่รู้ตอนนี้ เปลี่ยนแปลงอะไรยังไงนะครับ ตัวที่ได้ผลมากที่สุดในการรักษารอยดำนะ ก็คือ วิตามิน A นะครับ หรือว่าทรีไทโนอินนะอีตัวทรีไทโนอินเนี่ย มันจะมีทั้ง อันนี้ที่หมอใช้เองนะไอตัวทรีไทโนอินเนี่ยมันจะมีทั้งความเข้มข้น 0.025 นะครับ แล้วก็ 0.05 นะ ไอตัว 0.05 จะได้ผลดีกว่า 0.025 เพราะว่ามันเข้มข้นมากกว่านะ ตอนนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่ามันจะมี 0.1% ใช้แล้วยังนะครับ แต่ว่าจากประสบการณ์ของหมอคือ 0.05% เนี่ยจะใช้ได้ผลดีกว่า 0.025% อันนี้หมอหาซื้อได้แต่ 0.025 นะครับ หมอก็เลยใช้ 0.025 นะ และ 0.025 มันข้อดีมากกว่า 0.05 ก็คือมันจะระคายเคืองน้อยกว่าเนาะ ทีนี้อีตัวนี้ถามว่าจากที่ใช้จริงมันได้ผลดีไหม มันก็ได้ผลดีนะ แต่มันก็ดีแค่ระดับหนึ่งเท่านั้นนะครับ แค่รู้สึกว่ามันจางเร็วขึ้นนะครับนะ ทีนี้หมอก็เลยทดลองเองนะครับ ทดลองเอง หมอ ลองเอาครีมทาฝ้านะครับ ที่เป็น Kligman Formula นะครับนะมา ลองทาเองดูนะว่ามันได้ผลดีแค่ไหน ปรากฏว่ามันได้ผลดีมากนะครับ คือมันจางหายเร็วมากเลย จากแรกๆอ่ะคือมันจะกลายเป็นสีแดงๆก่อนนะ จากนั้นก็เริ่มจะจางๆนะครับ จากตอนแรกๆมันจะเป็นสีดำๆใช่ไหมแล้วมันก็จะเปลี่ยนสีแดงๆ จากนั้นมันก็จางหายไปนะ ทีนี้คนมาสงสัยว่าอีตัว Kligman Formula มันคืออะไรอันนี้นะ เป็น Kligman เป็น modify Kligman Formula นะไอ้ Kligman Formula คืออะไร Kligman Formula ก็คือ ครีมนะครับที่ประกอบไปด้วยตัวยา 3 ตัวนะ ตัวแรกคือวิตามิน A นะครับนะเมื่อ ในสูตรแรกๆเลยมันใช้ 0.05% นะครับนะจะมีวิตามิน A มีไฮโดรควิโนน แล้วก็มีสเตียรอยด์นะครับ บางคนอุ้ยมีสเตียรอยด์ไม่อยากใช้เรากลัว ฉันกลัวสเตียรอยด์ไม่ต้องเวอร์ขนาดนั้นนะ สเตียรอยด์ถ้าใช้อย่างถูกต้องใช้ปริมาณน้อยๆ ในระยะเวลาที่ไม่นานเกินไป จะมีผลดีแล้วก็ไม่เกิดผลเสียนะครับนะ ทีนี้ อีตัว Kligman Formula น่ะ นะ เมื่อก่อนน่ะมันใช้รักษาฝ้าใช่ไหมแต่ทีเนี้ยจากประสบการณ์หมออ่ะใช้ไปเรื่อยๆมันก็จะ ใช้ไปแรกๆมันก็จะดีนะครับทีนี้อี Kligman Formula เนี่ยเราไม่สามารถทาไปได้ตลอดนะครับนะ มันก็ต้องมีการลดปริมาณลงเรื่อยๆจากประสบการณ์หมอในการรักษาฝ้าโดยใช้ Kligman Formula นะ สุดท้ายกลับมาน่ะหยุดยามันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมคืนหมอก็เลยไม่ได้ใช้ Kligman Formula ในการรักษาฝ้าแล้วแต่หมอจะเอามาใช้ในการรักษารอยดำจากสิวนะครับนะโอเคเข้าใจนะแล้วก็ปรากฏว่าหลังจากที่หมอทดลองเองเอามาใช้เองปรากฏว่ามันได้ผลดีมากกว่าวิตามิน A เดียวๆนะครับนะทีนี้อีตัว Kligman Formula ก็คือตัวเนี้ย นะ ไม่ใช่ตัวนี้อันนี้เป็น modify นะอี Kligman Formula เดิมนะพอใช้แล้วปัญหามันคืออะไรรู้ไหมปัญหามันคือมันมีความระคายเคืองมากเขาก็เลยมา modify คือปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้นนะครับเขาก็ปรับ modify ให้ตัววิตามิน A น่ะมันมีปริมาณน้อยลงนะครับนะ มันก็เลยระคายเคืองน้อยลงก็เลยกลายเป็นสูตร modify Kligman Formula นะครับนะ สรุปก็คือตัวรักษารอยดำก็จะมีวิตามิน A นะครับได้ผลดีขึ้นนะครับแล้วก็จะมีตัว Modify Kligman Formula นะครับสองตัวนี้หมอไม่ได้ขายนะครับนะต้องไปรักษาที่คลินิกร้านขายยาก็ไม่มีขายนะครับต้องไปรักษาคลินิกแล้วก็ให้แพทย์สั่งเท่านั้นสองตัวนี้คนท้องห้ามใช้นะครับนะอยากรู้ว่า Kligman คืออะไรก็ไป search ใน Google ดูนะครับเดี๋ยวหมอจะขึ้นตัวเลขให้นะครับแล้วก็อยากรู้ว่า Trithionin คืออะไรก็ไป search ใน Google ดูหมอจะขึ้นให้นะครับนะทีนี้ก็มาสงสัยต่อว่าเอ๊ะแล้วรอยแดงจากสิวใช้อะไรดีนะครับนะปกติบางคนอ่ะรอยแดงจากสิวเขาก็ใช้วิตามิน A เนี่ยทานะแต่หมอก็รู้สึกว่ามันก็ไม่เท่าไหร่มันก็ดีขึ้นแต่ว่าจากที่หมอใช้เองก็คือหมอใช้ตัว Dragon Blood นะตัวนี้นะครับนะไป search Google อีกนะว่า Dragon Blood คืออะไรนะครับตัวนี้นะทารอยดำทุกคืนนะครับทาได้ตลอดเลยทั้งเช้าและเย็นก็หมอก็รู้สึกว่ามันจางลงนะครับประมาณนี้นะโอเคเนาะวันนี้แต่งเป็นอังคูไบนะครับต้อง in trend นิดนึงนะก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ให้กดติดตามและกดถูกใจด้วยนะครับถ้าอยากให้คนอื่นรู้ด้วยก็กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ